โครงการอบรมออนไลน์การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นด้วย Dev C ผู้รับผิดชอบโครงการจะประกอบไปด้วย 1. นายธเนศพล ชาตะสะ 2. นายอัครพงศ์ บุญศิริ 3. นายณภัทร คูหามุข 4. นายพอคม เจริญสวัสดิ์ 5. นายวชิรวิทย์ ซ้ายหนู และ 6. นางสาวนันทิชา นวลละออง วิธีการดำเนินงาน 1. ปรึกษาและแสดงความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มในการเลือกทำกิจกรรม 2. วางแผนเบื้องต้นและคำนึงถึงความเป็นไปได้ 3. นำเสนอโครงการและปรึกษาอาจารย์ 4. เริ่มเขียนโครงการและประชุมวางแผนของสมาชิกในกลุ่มในการดำเนินโครงการ 5. ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการ 6. เตรียมความพร้อมและข้อมูลสำหรับใช้ในการอบรม 7. นัดวันและเวลาในการจัดอบรม
เรื่องแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้คือ ในส่วนของการ include ในส่วนนี้เราจะเรียกกันว่าตัว header file header file เหล่านี้มีหน้าที่อะไร header file เหล่านี้จะเป็นตัวที่คอยเชื่อมต่อโปรแกรมของเรากับ header file ทำให้โปรแกรมคำสั่งต่างๆของเราที่เราเขียนไปสามารถทำงานได้นะครับ อันนี้ผมอยากสอนแบบกันเองกันเองนะ ถ้าแบบคนที่เรียนในรายวิชาที่อาจารย์สอนแล้วไม่เข้าใจอยากถามตรงไหน ถ้าผมตอบได้ผมก็อยากตอบนะ ในส่วนต่อไปจะเป็นการประกาศตัวแปร โดยหลักๆการประกาศตัวแปรจะมี3ตัว จะมี int float และ float และก็ char โดยในตัวแรก int จะเป็นตัวที่จะเก็บค่าตัวแปรที่เป็นจำนวนเต็ม และก็ float จะเป็นตัวที่สามารถเก็บจำนวนจริง หรือก็คือเก็บตัวทศนิยมได้นั่นเอง และก็ char จะใช้สำหรับการเก็บตัวแปรที่เป็นตัวอักษร ต่อไปจะเป็นการตั้งชื่อตัวแปร ตัวแปรเป็นสิ่งที่เราสามารถตั้งชื่อขึ้นเองเลยเพื่อเก็บค่าต่างๆ ที่เราจะต้องการนำไปใช้ในโปรแกรมต่อไป หลักการตั้งชื่อก็จะต้องใช้ตัวอักษรและก็จะใช้ตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ หรือขีดล่างก็ได้ในการเขียน แต่ว่าห้ามใช้ตัวอักษรพิเศษแบบ sharp and plus at พวกนี้ห้ามใช้ และก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อันนี้จะถือว่าเป็นคนละตัวกัน และก็ในการตั้งชื่อต้องห้ามซ้ำกับชื่อที่เป็นคำสหวนของในโปรแกรม Dev-C ก็จะเป็นเหล่าคำพวกนี้ อันนี้ต้องไปศึกษาก็จำกันเอาเอง ต่อไปหลักการในการเขียน ตัว ในการประกาศตัวแปร โดย เราก็จะขึ้นต้นด้วย int ตามด้วย ชื่อของตัวแปร อย่างตัวแรก int เราจะ ตัวอย่างเราจะตั้งว่า int a ตัว a นี่ก็คือชื่อของตัวแปร แล้วก็ตามด้วย semicolon อันนี้เท่ากับ เราประกาศตัวแค่นี้เราประกาศตัวแปรแค่นี้ก็ได้แล้ว โดย a เนี่ยเราจะสามารถไปใส่ค่า ในลำดับต่อไปก็ได้ หรือเราจะใส่ค่าให้กับ a เลยก็ได้ อย่างเช่น a เท่ากับ 5 เราสามารถใส่ค่าให้ไปเลยก็ได้ แต่ต้องจำไว้เสมอว่า int นั้น int จะใช้กับ ที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้น ถ้าเรา ใส่ค่าที่เป็นทศนิยม ตัวเราตอนที่เรา compile อ่ะมันจะไม่ error แต่ พอเราลอง run อ่ะมันจะ run ไม่ได้ มันจะ error มันจะมีปัญหา เพราะเราก็ เราก็ ตั้งชื่อตัวแปรไปเลยก็ได้ หรือจะ มาตั้งตอนหลังก็ได้ว่า b เท่ากับ 2.5 ทุกครั้งต้อง ต่อท้ายด้วย semicolon ส่วน char ที่เราบอกว่ามันใช้ เก็บตัวอักษร ถ้าเป็น char แบบปกติจะสามารถเก็บ ตัวอักษรได้แค่ตัวเดียว อย่างเช่นเรา ตั้งชื่อตัวแปรว่า char ว่า c ตัวแปรนี้จะตัวแปร c ตัวนี้จะสามารถเก็บค่าตัวอักษรได้แค่ตัวเดียว แต่ถ้าเราอยากให้เก็บ ค่าของตัวอักษรได้มากกว่า 1 เรา เพิ่มวงเล็บ กี่ค่า ถ้าเราใส่ว่า 10 เป็น char c 10 ตัวนี้จะสามารถเก็บได้ 10 ตัวในวงเล็บตรงนี้เราก็ต้องใส่ 11 แล้วก็เวลาถ้า เราต้องการให้บอกว่าค่าของตัวแปรเลยสำหรับ char เราจะ ต้องเป็นเท่ากับ แล้วก็ต้องมี ฟันหนู ตามด้วยตัวอักษร จะต้องมี ฟันหนูก่อน ส่วนต่อไปในส่วนของคำสั่งต่างๆที่ใช้ใน โปรแกรม อันนี้จะเป็นแบบคำสั่งที่ใช้บ่อยนะ ตัวแรก printf อันนี้เรา เคยใช้กันหลายรอบแล้ว ตัว printf คือเป็นคำสั่งที่ทำให้เราแสดง ข้อความต่างๆได้ เดี๋ยวเราจะแสดงตัวอย่างการเขียนให้ดู ตัว printf หลักการ การเขียนมันก็เป็น printf ตามด้วย วงเล็บและก็มีฟันหนู ซึ่งข้อความที่เราอยากให้แสดงผลก็จะอยู่ใน ฟันหนูตรงนี้ เราจะเขียนอะไรลงไปในนี้ก็ได้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ ก็ตามด้วย semicolon นี่คือเป็นตอนที่เรา complete ถ้าโค้ดที่เราเขียนไม่ error โปรแกรมก็จะบอกมาว่า complete error เป็น0หน้าจอก็จะเขียนบอกว่า hello ปกติที่เราเขียนจะเป็นพื้นหลังสีดำกับตัวอักษรสีขาวใช่ไหม แต่อันนี้ของเราเป็นตัวอักษรสีแดง เดี๋ยวเราจะสอนอีกทีว่าทำยังไง อันนี้เป็นส่วนของคำสั่ง printf ในคำสั่งต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง get หรือการรอคำสั่ง คำสั่ง get วันนี้จะใช้กับอาจจะใช้ได้เราจะต้องเชื่อมต่อกับตัว header file ก็คือจะเป็นตัว con ตัวเมื่อกี้ที่เป็นแบบ printf scanf รับค่าแสดงผลตัวนี้จะเชื่อมต่ออยู่กับ standard IO อย่างเมื่อกี้พอเราจะเพิ่มบรรทัดขึ้นมา เป็นเมื่อเราให้โชว์ข้อความ hello how are you ใช่ไหมก็จะให้รอคำสั่งก่อนแล้วค่อยทำคำสั่งต่อไป อันนี้เมื่อกี้ถ้าเราเขียน เดี๋ยวเราเพิ่มข้อความ มันจะให้รอคำสั่งก่อนหนึ่งครั้ง แล้วมันก็จะโชว์ข้อความต่อ แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นตัว scanf และที่จะให้เรารับค่า ในคำสั่งต่อไปก็จะเป็นตัว system ก็จะเป็นตัว system color ตัวนี้มันจะอยู่ใน header ของ standard library แล้วก็หลังจาก color มันจะเป็นรหัสสี โดยตัวหน้าจะเป็นตัวของสีพื้นหลัง และตัวหลังจะเป็นสีของข้อความ จะเป็นตามรหัสสีตามนี้ คำสั่งต่อไปจะเป็นคำสั่ง system pause นี้ก็เหมือนกันเลย system ทั้ง 3 ตัวทั้ง system color system pause และก็ system clear ตัวนี้จะอยู่ใน standard library เนี่ยเมื่อถึงคำสั่งที่บอกว่า system pause มันก็จะหยุดรอให้เราใส่ press any key to connect ก็คือให้เรากดปุ่มไหนก็ได้ มันก็จะเริ่มจากนั้นมันก็จะเริ่มทำงานโปรแกรมต่อไป ต่อไปจะเป็นตัวของตัว system clear ตัวนี้มันจะใช้ล้างข้อความทั้งหมดที่เคยเขียนไปก่อนหน้า ก็คือจะล้างข้อความทั้งหมดที่จะเขียนก่อนที่คำสั่ง system clear คำสั่งต่อไปจะเป็นคำสั่ง sleep จะเชื่อมต่ออยู่กับ header file ของ Windows sleep ตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกับ delay ที่เราเขียนใน Arduino ก็คือในวงเล็บตรงนี้จะเป็นค่าที่จะหน่วงเวลาเป็น millisec อย่างเช่นถ้าเราใส่ 1,000 มันก็จะหน่วงเวลา 1 วิ เดี๋ยวเราจะลองใส่สัก 2,000 เมื่อกี้พอมันแสดง hello how are you เสร็จมันก็จะหน่วงเวลาอยู่พักหนึ่งแล้วก็แสดง hello ต่อ ซึ่งอย่างที่บอกว่าทุกครั้งก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมพวกนี้ได้ เราจะต้องเชื่อมต่อกับ header file ก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นก่อนเขียนเราใช้ header file ทั้ง 4 ตัวมาวางไว้ก่อนเลยก็ได้ ส่วนต่อไปจะเป็นการใช้ double slash หรือการคอมเมนต์ การคอมเมนต์ข้อความทุกอย่างที่เราเขียนหลังจากคอมเมนต์ในบรรทัดนี้จะไม่ถูกอ่านจะไม่ถูก compile คำสั่งต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้